ประสบการณ์ตัวเองมาเล่าให้ฟังว่ามันมีด้วยกัน 3 สิ่งที่จะ transform ตัวเองให้ทันในยุคนี้นะครับ เรื่องแรกเลยนะครับคือเราต้อง disrupt ตัวเองนะครับ คือสิ่งเดิมๆ สิ่งเก่าๆ ที่เราทำอยู่ เราต้องกล้า disrupt ตัวเอง ผมเชื่อวันนี้ท่านต้อง disrupt ตัวเองแล้วล่ะ จากการที่ work from home นะครับ มีหลายอย่างที่เราต้องแบบเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Zoom ที่ต้อง ประชุมร่วมกับคนอื่นนะครับ หรือฟังก์ชันอะไรต่างๆ ที่เราจะต้องแบบต้องเป็นแล้วอ่ะไม่เป็นไม่ได้นะครับ อันที่ 2 คืออะไรไหมครับ เราต้อง growth mindset เราอย่าเป็นลิงตัวที่ 6 ตัวที่ 7 ที่เชื่อในค่านิยมเดิมๆ ค่านิยมเก่าๆ เราต้องกล้าที่จะล้างมันออก อย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรครับ เราต้องมี growth mindset ครับ แล้วลองสิ่งใหม่ๆ ลองทดลองสิ่งใหม่ๆ นะครับ กับอันสุดท้ายครับ เราต้อง action ให้ไวครับ ยุคนี้ช้าไม่ได้ครับ ในภาษา e-commerce เขาเรียกว่า test test และก็ test มันคือมันต้องทดลองอะทดลองตลอดเวลา โอเคนะครับ แล้วผมเองนะครับ ผลลัพธ์จากการที่พอเริ่มเปลี่ยนเป็น e-commerce ผมก็ตัดสินใจครับ เอาตัวเองไป transform ครับ อะไรที่ต้องเป็นอะไรที่ต้องรู้ รีบไปศึกษาแล้วรีบกลับมา action ให้เยอะครับ เพื่อให้เกิด ความชำนาญเกิดการตกผลึกแล้วครับ แล้วเราก็สามารถสำเร็จได้นะครับ วันนี้ผมเองก็ มีความสำเร็จระดับหนึ่งในฝั่งอีคอมเมิร์ซด้วยนะครับ ก็ถูกเชิญไปบรรยายนะครับ อย่างที่เป็นเกียรติมากๆเลยคือถูกเชิญไปบรรยายที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยนะครับ ไปบรรยายให้กับมหาลัยต่างๆด้วยนะครับ ก็นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในชีวิตเรา